ครับสวัสดีนักเรียนนะครับแล้วก็ท่านผู้ปกครองนะครับนักเรียนชั้นป หนึ่ง โรงเรียนเจริญดีวิทยานะครับวันนี้ก็พบกับ ครูนะครับครู Pichit sangkhao กับรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ วันนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับเนื่องจากว่า มีการก่อสร้างบ้านพักครูนะครับขณะอัดคลิป ก็ถ้าเสียงรบกวนไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับทั้งนักเรียนแล้วก็ ท่านผู้ปกครองนะครับวันนี้ก็ในรายวิชานะครับสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องนะครับเส้นผมมือเท้าและเล็บนะครับแล้วก็ วิธีการป้องกันนะครับ การดูแลรักษาร่างกายมือเท้าและเล็บของเรา มีเส้นผมนะครับผิวหนัง มือเท้าและเล็บนะครับในเรื่องนี้ในบทเรียนนี้ ให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ พอเรียนจบเนี่ยไปตอบคำถามนะครับในแบบทดสอบที่ครูทำมานะครับใน Google Form จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับนักเรียนก็จะบอกชื่อและตำแหน่งของอวัยวะภายนอก นะครับเป็นป หนึ่ง ของเราเนี่ยก็ เรียนรู้เรื่องอวัยวะภายนอกนะครับถ้าขึ้นป สอง เราจะได้ เจาะลึกในเรื่องของอวัยวะภายในนะครับ แล้วก็อธิบายลักษณะหน้าที่นะครับแล้วก็บอกวิธีการดูแลรักษานะครับ มาที่เรื่องแรกนะครับเส้นผมก่อนเลยนะครับเส้นผมของเราก็มีกันทุกคนนะครับ เส้นผมนะครับมีหน้าที่ก็คือช่วยป้องกันนะครับหนังศีรษะไม่ให้กระทบกระเทือนนะครับ ไม่ให้ถึงผิวหนังในหนังศีรษะของเราเลยนะครับ ป้องกันแสงแดดนะครับหรืออะไรต่างๆที่อาจกระทบกระเทือนศีรษะของเราได้นะครับ แล้วก็ช่วยให้เกิดความสวยงามของร่างกายนะครับบางคน ย้อมผมนะครับบางคนทำสีผมต่างๆนะครับก็ ช่วยในเรื่องของความสวยงามร่างกายเราได้นะครับ การดูแลรักษานะครับสระผมอย่างน้อยนะครับสองครั้งต่อสัปดาห์แต่ในนี้เขียนไปสามครั้งนะครับ นักเรียนต้องสระผมอย่างน้อยนะครับสองครั้งต่อสัปดาห์ การดูแลรักษาเส้นผมนะครับเมื่อนักเรียนอาบน้ำเสร็จนะครับ ถ้านักเรียนสระผมก็ต้อง เช็ดผมนะครับแล้วก็เป่าผมให้แห้งทุกครั้งนะครับก่อนนอนเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับที่เกิด ในหนังศีรษะของเรานะครับเพราะว่าเส้นผมนี่ก็ จะเปียกแล้วก็อับชื้นนะครับก็ต้องเช็ดผมให้แห้งหรือเป่าผมให้แห้งนะครับก่อนนอน โดยเฉพาะนักเรียนหญิงนะครับที่ผมยาว นะครับการดูแลรักษาอย่างหนึ่งก็คือ ควรเล็มปลายผมหรือตัดให้ถูกระเบียบนะครับของโรงเรียน บางคนผมยาวเนี่ยมันยาวเกินไปมันก็ร้อนนะครับ อากาศประเทศไทยค่อนข้างร้อนก็ นักเรียนต้องตัดผมนะครับเพราะว่า เชื้อราแบคทีเรียนะครับอยู่ในหนังศีรษะของเรานี่มากนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของผิวหนังนะครับ ผิวหนังนะครับเป็นแผ่นหนังนะครับที่ห่อหุ้มทั่วร่างกายเรานะครับ ก็คือผิวหนังชั้นนอกนะครับ ก็คืออยู่ในร่างกายของทุกคน อาจจะมีสีผิวที่แตกต่างกันนะครับ นี่ครับ สีผิวที่แตกต่างกันก็เพราะเม็ดสีผิวนะครับ ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมนะครับ พ่อแม่นักเรียนอาจจะ ขาว นักเรียนก็ได้เม็ดสีผิวนะครับ ที่ขาว ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของนักเรียนนะครับ หน้าที่ของผิวหนังนะครับ ก็ทำหน้าที่ห่อหุ้มห่อหุ้มร่างกายนะครับ รับความรู้สึกร้อนหรือเย็นก่อนที่จะไปถึงอวัยวะภายในนะครับ ผิวหนังของเรานี้ก็ มีประโยชน์เยอะนะครับ เพราะว่าภายในร่างกายของเรามีกล้ามเนื้อนะครับ มี อวัยวะภายในนะครับ ก่อนที่เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายก็ จะเข้าอาจจะถูกผิวหนังเรา ปิดบังไว้ก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าถึงอวัยวะภายใน นี่ครับ การป้องกันเชื้อโรคต่างๆนะครับ การดูแลรักษาผิวหนังนะครับ นักเรียนก็ต้องอาบน้ำนะครับ อย่างน้อยวันละสองครั้งก็คือเช้าเย็นนะครับ ทำไมต้องอาบน้ำตอนเช้าบางคนนะครับป หนึ่ง ปีที่แล้ว ไม่อาบน้ำมาโรงเรียนตอนเช้านะครับ เพราะว่าสภาพอากาศในประเทศไทยนะครับ ค่อนข้างร้อน เวลาเรานอนนี่อาจจะมีเหงื่อออกขณะที่เรานอนหลับ นะครับ เชื้อราและแบคทีเรียก็เหมือนหนังศีรษะของเรานั่นแหละครับ แล้วก็การอาบน้ำตอนเช้าก็ช่วยเพิ่มความสดชื่นนะครับ ช่วยให้สบายตัว ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายด้วยนะครับ อาบน้ำแล้วต้องถูสบู่ให้ทั่วร่างกายถูขี้ไคลนะครับ ซอกคอ แขนขาและล้างตัวให้สะอาดนะครับ เพื่อป้องกันโรคผิวหนัง โรคผิวหนังมีก็มีกากเกลื้อนนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นนิ้วมือ นะครับ แล้วก็มือ นะครับ นิ้วมือและมือเป็นส่วนที่ยื่นออกจากร่างกายนะครับ มี ออกจากปลายแขนนะครับ สองข้าง ก็จะมีทั้งหมด ห้า นิ้วนะครับ มีนิ้ว นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ ประโยชน์ของมือนะครับ ก็ไว้ทำงานต่างๆ หยิบจับสิ่งของหรือแสดงท่าทางต่างๆนะครับ บางทีที่เราเรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้นักเรียนเปิดโทรศัพท์นะครับ นักเรียนก็ต้องใช้มือ จับ นะครับ ใช้มือกดโทรศัพท์ นะครับ ถ้าเราไม่มีมือก็หยิบจับสิ่งของลำบากนะครับ ส่วนใดในร่างกายของเราที่มีเล็บบ้างครับ นักเรียนนึกออกไหมครับ ส่วนที่มีเล็บก็คือนิ้วมือและนิ้วเท้านะครับ เนี่ยเล็บเป็นส่วนที่แข็งอยู่ปลายสุดของนิ้วมือนะครับ และนิ้วเท้า ตามรูปนะครับ เล็บมีหน้าที่ป้องกันอันตรายไม่ให้ปลายนิ้วได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็เล็บนี่ก็จะมีลักษณะที่แข็งนะครับ นักเรียนก็ต้องรู้จักตัดเล็บด้วยนะครับ ถ้ายาวเกินไป นะครับ บางทีเกิดอุบัติเหตุนักเรียนอาจจะเล็บฉีกได้นะครับ มาถึงเรื่อง เท้าและนิ้วเท้านะครับ เท้าเป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกายนะครับ มีสองข้าง มีนิ้วเท้าข้างละห้านิ้วนะครับ นักเรียนใช้เท้าทำอะไรบ้างครับ ใช้เท้าในการเดิน การ เล่นกีฬานะครับ การเตะฟุตบอลนะครับ เท้าของเรานี่ก็พาเราไปสู่ที่ต่างๆได้นะครับ มีเทอมที่แล้วนะครับป หนึ่ง ปีที่แล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นป สอง มาแล้วครูถามว่า นิ้วเท้านะครับ มีประโยชน์อะไรบ้าง ไอคนนั้นตอบว่าใช้ปิดพัดลมนะครับ ถูกไหมครับอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับ นะครับ การดูแลรักษามือและเท้านะครับ เมื่อเราออกจากบ้าน นักเรียนก็ต้องสวมรองเท้านะครับ ไม่ใช่ว่า เดินไปไม่ใส่รองเท้านะครับ เพราะว่าเชื้อโรคที่อยู่ตามพื้นดินนะครับ พื้นปูนนะครับ มีพยาธิด้วยนะครับ บางทีก็จะซึมเข้าสู่ร่างกายเราผ่านทางเท้านะครับ การดูแลรักษามือและเท้านะครับ ช่วงนี้นักเรียนก็รู้ตัวเองอยู่แล้วนะครับ ออกไปข้างนอกมาหรือไปไหนมาหยิบจับสิ่งของนักเรียนก็ ล้างมือบ่อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ล้างแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ บางคน แล้วก็ตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็ป้องกันนิ้วเท้าคดนะครับ เวลาเราใส่รองเท้า เล็บก็จะดันให้นิ้วเท้านะครับ บานหรือว่าไม่ไม่อยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่าไม่อยู่ในรูปทรงที่เป็นเท้านะครับ สรุปบทเรียนนะครับ บทเรียนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ อวัยวะภายนอกที่เราใช้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ อาจทำให้เส้นผมผิวหนังมือเท้าและเล็บเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค เนี่ยบางทีเชื้อโรคก็อยู่ตามง่ามมือง่ามเท้าของเรานะครับ อาจจะซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่ายนะครับ ดังนั้นในบทเรียนนี้ที่ครูเล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือการ ทำความสะอาดนะครับ ให้นักเรียนเล็งเห็นถึง เชื้อโรคนะครับ ที่จะเข้าสู่ผิวหนัง ซึมเข้าสู่อวัยวะของเรานะครับ ก็คือการทำความสะอาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสระผม การอาบน้ำนะครับ แล้วก็การตัดเล็บนะครับ ทุกอย่างก็เป็นเรื่องของความสะอาดนั่นนะครับ ในบทเรียนนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ เมื่อดูคลิปนี้จบก็ไปทำแบบทดสอบนะครับ ง่ายๆครับ ห้า ข้อ นะครับ ถ้านักเรียนทำไม่ได้ก็ย้อนกลับมาดูนะครับ ย้อนกลับมาดูที่วิดีโอนี้นะครับ คำตอบก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ให้นักเรียน ทำแบบทดสอบนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ย้อนกลับมาดู เอ๊ะ ข้อนี้มันตอบตรงไหนนะ เราคิดไม่ออกแล้วกลับมาดูนะครับ ครับ สำหรับบทเรียนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปทำแบบทดสอบ ครูก็จะเช็คชื่อนะครับ ตามแบบทดสอบทำมาแค่ครั้งเดียวนะครับ บางคนทำมาหลายรอบมากนะครับ ให้นักเรียนทำแค่ครั้งเดียว ครูจะเช็ค คะแนนรอบ ที่นักเรียนทำมาตอนแรกเป็นหลักนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็จบ การเรียนการสอนนะครับ เรื่อง เส้นผมผิวหนังมือและเท้าและเล็บของเราไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับในบทเรียนต่อไป สวัสดีครับ